ยกความดีความชอบให้เลยนะฮะ กราบสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็พามาตกปลายังหมายคลองเจ้านะครับผม หมายข้างมอเตอร์เวย์นะครับผมหมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกนะครับผม คลองเจ้าก็นานๆจะมาทีนะครับผม ไม่ค่อยได้มานะเพราะค่อนข้างจะไกลบ้านหน่อยนะครับผมตอนนี้ลงเหยื่อไป 9:30 นนะครับผม ก็มีเวลา นั่งชิลๆอยู่นะครับผมวันนี้ ลงเบ็ดทั้งหมด 6 คันนะครับผมหน้าดินนะครับผม ก็น้ำแรงนะครับผมแต่ว่าผักตบไม่มีกวนนะก็ค่อยยังชั่วนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปากมันแผบสุดหนึ่งนะครับผมสายเอ็นที่ใช้ก็จะเป็น Power Hook 12 ปอนด์นะครับผม กับคันหน้าดินนะครับผม 7-8 ฟุตนะครับผมลอกเบอร์ 3,000 4,000 นะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผมโอเคครับก็ไปลุยกันครับผม
ปลาเหรอ
สวิงเถอะสวิงด่วนเลย
แล้วจะอุ้ย
สวิงสวิงสวิง
วิ่งวิ่ง หอยหอยหอย
โอ้นี่ครับผมนางฟ้า ต้องตีใกล้ๆนะถึงจะได้ตัวนะครับผมตีไกลพวกสวะลอยเยอะนะครับผม สวะใต้น้ำปิดตัวเบ็ดหมดเลยนะฮะอันนี้ลงไม้ที่2นะไม้แรกเงียบกริบเลย นี่สวยๆครับผมนางฟ้า ของเจ้า มาถึงแล้ว อยู่ปะวะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ ปลานิลครับผมแต้ม2ตอนนี้ก็ 11:30 นะครับผม ก็ได้ปลาไป3ตัวเองนะครับผม น้ำค่อนข้างจะแรงนะครับผม ปลาออกเงียบๆนะครับผม แต่ก็ยังดียังได้นางฟ้ามา1ตัวนะครับผมแต้มแรกเลยสปิวก็มีวัดหลุดมั่งนะครับผมแต่ยังไม่ได้ตัวนะครับผม นานๆก็กินทีเหมือนกัน หน้าดินก็มีอาการเหมือนกันนะผมแต่ว่ามันไม่ติดนะบางทีก็ปลาเล็กนะครับผม วันนี้ก็มา2คนนะครับผม มากับผบ.นะครับผม2คนนะฮะ นอนนะมีเต็นท์มาด้วยนะวันนี้ ก็ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับผม ยังมีเวลาตกอีกเยอะอยู่นะครับผม 2-3 ชั่วโมง มีแต้มเพิ่มนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม กับวันที่ช่วงปลาไม่เข้านะครับผม
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่มาแล้วครับผมนี่ปลานิลไซส์สวยครับผม นี่กินกลางคลองนะครับผม ครับผม ผู้ชายขี่แล้วเท่ากับผู้หญิงเบิ้ล3เท่า ความแรง ถ้าผู้ชายมันปกติจะไม่วิ่ง อยู่ไหมเนี่ยอยู่เว้ย มาอีกหนึ่งแต้มครับผมกำลังนั่งกินอยู่เลยฮะ ปลานิลครับผม ตะเพียนไม่เข้าเลยวันนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมติดครับ จวบจวบ จวบจวบ โอ้นึกว่าตัวใหญ่เกี่ยวท้องมา นึกว่าตัวใหญ่ครับผม เกี่ยวท้องมาครับผมเหยื่อเพิ่งลงเลยฮะตัวนี้ โอเคครับ ไซส์สวยขึ้นมาครับผม นี่ ยังลงเบ็ดไม่ครบเลยนะปลามากินช่วงบ่ายๆนะครับผม ย
อะไรอ่ะ
ปากกา
ไม่เขาบอกแล้วตั้งแต่ว่า
คุณผู้ชม ได้ปลากาครับผม โอ้โหเป็นปลาที่ตามหามานานนะครับผม เจอแล้วของเจ้า แต่คลองนี้จะมีอยู่แล้วนะครับผมพวกปลากาปลาพรมนะฮะแต่ผมไม่เคยได้สักทีนะฮะสำหรับคลองนี้ฮะ เมื่อกี้ลากมานึกว่าปลาช็อกเกอร์โอ้โห สุดยอดครับผม ทีแรกก็ว่าจะกลับแล้วผบ.บอกอยู่ต่ออีกหน่อยโอ้โห ยกความดีความชอบให้เลยนะฮะ เนี่ย ยกความดีความชอบให้เขาเลยนะฮะ ทีแรกว่าจะเก็บเบ็ดถามว่าจะกลับยัง เขาบอกว่าอยู่ต่ออีกหน่อยเถอะ นี่มาจนได้ครับผม ปลากรามา ถึงจะตัวเล็กแต่ก็ถือว่าได้นะครับผมนี่ครับ สุดยอด
มันเป็นแบบนั้น
ปากกาที่ว่าเขื่อนเขาแหลมอะไรนั่นไง นั่นแหละ
เหมือนจ็อกเกอร์
เออที่แรกมันนึกว่าช็อกเกอร์ ปลานิลครับผม ปลานิลครับผม
ใหญ่แน่เลย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ พันกุ้งเนี่ยใหญ่ ซ้ายเหรอวะ
ลึกจนลืมคล้อง
มาแล้วอุ้ยมีดำๆมาวะเฮ้ย ปลานิลตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ พันกุ้ง โอ้โห นางฟ้ามาอีกแล้วครับผม นี่ นางฟ้าของเจ้าครับผม ตัวที่2ครับผมตัวนี้ สวยๆ ขันพุ่งเลย เอาละครับผมวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับผมตกตั้งแต่ 9:30 ถึงบ่าย 2นะครับผมปลามากินช่วงบ่ายๆนะฮะ นี่ ได้หลายแต้มอยู่นะครับผม ปลานิลไซส์นางฟ้านะครับผมนี่ตัวแรกเลยตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดนะครับผม นี่ครับ สวยๆครับผม แล้วก็มากินตัวนี้คันพุ่งเลย นี่ครับผม2แต้มสวยๆครับผม ที่เหลือก็เป็นปลานิลไซส์ปลาเค็มนะครับผม ก็พอได้ทอดอยู่นะครับผม ปลาก็ได้ทั้งหมด16ตัวนะครับผม นี่ มีโทฟี่วันนี้มานะครับผมเป็นปลาที่หายาก ในชีวิตผมตกได้แค่2ตัวเลยนะครับผมเป็นปลาคลองนะครับผม ปลากานะครับผมอีกาดำนะครับผมนี่ คลองธรรมชาติก็ถือว่าหายากอยู่นะครับผมเป็นตัวที่2ในชีวิตผมเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นโทฟี่สำหรับวันนี้นะครับผม ทีแรกนึกว่าปลาช็อกเกอร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปขังนะฮะว่าจะเอาไปเลี้ยงไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผม เป็นปลากาคลองธรรมชาตินะครั้งแรกที่ผมเคยได้ก็ คลอง13นะครับผม อันนี้ก็เป็นคลองเจ้านะฮะอันนี้ผมก็รู้อยู่ว่ามันมีตัวแหละครับผมเพราะว่าเคยเห็นนานาท่านได้กันอยู่นะครับผมพวกปลากาปลาพรมนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันของเราแล้วก็ได้ขึ้นมาแล้วก็ให้เครดิตผบ.นะทีแรกก็ผมจะเก็บเบ็ดกลับแล้วผบ.บอกอยู่ต่ออีกสักหน่อยก็ได้ก็เลยตกต่อนะพอตกต่อเท่านั้นนะครับผมปลากาเข้าเลยนะครับผม ดึงคันเนิบเนิบเนิบนะครับผมดึงไม่แรง แต่ปกติปลากามันจะแวดเลยนะครับผมแต่นี่เป็นปลากาแว้นนะครับผมใส่ลูกมันนะฮะ ถ้าผมไม่ได้ไปตกตามเขื่อนผมก็คงไม่ได้เจอมันหรอกนะครับผมส่วนมากที่เขาไปตกตามเขื่อนกันเขาก็จะได้กันนะครับผมพวกปลากาอีกาดำอะไรประมาณนี้นะฮะ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปากมันแผบสุดหนึ่งนะครับผมก็ยังทำงานได้ดีเหมือนเช่นเคยนะครับผม สายเอ็นที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นของ Power Hook Thailand 12 ปอนด์นะเอาอยู่สบายๆนะครับผมเหนียวนุ่มจมน้ำไวนะครับผมถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ตามที่เพจนี้เลยนะครับผม ส่วนแผนที่หมายผมก็จะปักแผนที่ไว้เหมือนเดิมนะครับผมถ้าหากน้าสนใจก็ลองมาตกกันดูนะฮะยังไงก็ขอฝากเรื่องขยะด้วยนะครับผมนำมาได้ก็นำกลับไปด้วยนะครับผมเราจะได้มีหมายดีๆตกกันนานๆนะครับผม ยังไงก็ขอฝากเรื่องขยะด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม